โทษนะครับ โทษครับ ขอโทษครับ
เนี่ยคือการออกกำลังกายอย่างหนึ่ง โอกาสมีอยู่เสมอ
มีรายงานที่ปรากฏอยู่ในวารสารเนเจอร์ที่นักวิจัยของมหาวิทยาลัยแคลิฟอร์เนีย วิทยาเขตซานฟรานซิสโก ระบุว่าน้ำตาลโดยเฉพาะน้ำตาลปรุงแต่ง ซึ่งใช้ผสมในน้ำอัดลมและอาหารอีกหลายประเภทนั้น คือสาเหตุสำคัญของโรคที่กำลังแพร่ระบาดในหมู่ประชากรอเมริกัน และประชากรทั่วโลก ซึ่ง 80% ของคนที่เป็นโรคอ้วน จะป่วยเป็นโรคเบาหวาน และมีปัญหาด้านการเผาผลาญอาหาร ซึ่งมีผลให้อายุสั้นด้วยนะคะ
ค่ะกลับมาสู่ช่วงที่2ของรายการชีวิตกับข่าวนะคะซึ่งวันนี้เราจะพูดคุยกันเกี่ยวกับโรคเบาหวานค่ะนะคะและปัจจุบันนี้ค่ะทั่วโลกมีคนเป็นโรคเบาหวานกันมากขึ้นเรื่อยๆเป็นประจำทุกๆปีนะคะเพราะฉะนั้นค่ะจึงได้มีการกำหนดนะคะให้วันที่ 14 พฤศจิกายนของทุกปีค่ะเป็นวันเบาหวานโลกนะคะเพื่อที่จะให้ทุกคนค่ะตระหนักถึงความสำคัญแล้วก็มาช่วยกันป้องกันและดูแลสุขภาพของตัวเองให้ห่างไกลจากโรคเบาหวานกันนะคะและวันนี้ค่ะเราก็ยังอยู่กับผู้เชี่ยวชาญนะคะเกี่ยวกับโรคเบาหวานค่ะแล้วก็ ผู้ซึ่งมีประสบการณ์การเป็นโรคเบาหวานมาถึงเกือบ 20 ปีนะคะเรามาพูดคุยกันต่อค่ะเมื่อกี้นี้พูดถึงเรื่องอันตรายของโรคเบาหวานนะคะมาถามคุณวรเศรษฐ์บ้างค่ะว่าไม่ทราบว่าสำหรับคุณวรเศรษฐ์ที่ดูแลตัวเองอยู่กับโรคเบาหวานมาเกือบ 20 ปีนี้ไม่ทราบว่ามีอันตรายอะไรที่เกิดขึ้นจากโรคเหล่านี้ไหมคะ
ก็มีก็ เบาหวานขึ้นจอประสาทตา
ค่ะ
ก็จอประสาทตาทะลุไป6 รู
ค่ะ
ก็ทำการผ่าตัดไปแล้วครับ2 ครั้ง
ค่ะ
ก็เพราะว่าเบาหวานเนี่ย
ค่ะ
รู้สึกว่าน้ำตาลตอนนั้นจะ250โดยประมาณนะ
ค่ะ
250ก็เลยตามันจะพร่า
ค่ะ
แล้วก็ตาข้างซ้ายจะมองเห็นเป็นเงาเงาฮะก็ไปเช็คแล้วเขาบอกว่าจอประสาทตาทะลุ
ค่ะ
6 รูก็ตกใจมากเลย
ค่ะ อาจารย์วันนี้คะแบบนี้ถ้าหากว่าเราไม่อยากที่จะให้โรคเบาหวานมันเกิดภาวะแทรกซ้อนตามมานะคะเราต้องมีวิธีการดูแลตัวเองยังไงบ้างคะ
ก็คือต้องคุมระดับน้ำตาลให้ได้
ค่ะ
นะคะ เพราะว่า คนที่เป็นแล้วเนี่ยเราก็ยังมีคล้ายๆว่าเป้าหมายในการควบคุมนะคะ
ค่ะ
เช่นระดับน้ำตาลตอนเช้าเนี่ยก็ควรจะอยู่ต่ำกว่า 130 ถึงจะ
ค่ะ
เรียกว่าอยู่ในเกณฑ์ที่เรารับได้นะคะ
ค่ะ
แล้วก็หลังรับประทานอาหารเนี่ยก็มีการเช็คเหมือนกันนะคะ เช่นหลังรับประทานไป 1 ชั่วโมงหรือ2 ชั่วโมงเนี่ยสูงสุดไม่ควรจะเกิน180นะคะแต่ถ้าได้140เนี่ยก็จะดีมากนะคะนี้ปกติแล้วเราก็ไม่ได้เจาะเลือดกันบ่อยใช่ไหมคะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
เราก็จะมีวิธีตรวจทางการแพทย์อันหนึ่งเรียกว่าค่าเฉลี่ยน้ำตาลสะสม นะคะก็คือเอาเม็ดเลือดแดงของเราเนี่ยค่ะไปตรวจดู
ค่ะ ค่ะ
ว่ามันมีน้ำตาลเข้าไปแอบแฝงอยู่สักเท่าไหร่นะคะก็ออกมาเป็นเปอร์เซ็นต์นะคะ
ค่ะ ค่ะ
ในคนที่ไม่เป็นเบาหวานเนี่ยมันก็จะอยู่ 4.6 ถึงประมาณ 6% แต่ถ้าเราเป็นเบาหวานแล้วควบคุมดีก็จะใกล้ๆ6 นะคะถ้าควบคุม
ค่ะ ค่ะ
เลย7ไปแล้วเนี่ยหมอก็เริ่มไม่สบายใจแล้วนะคะยิ่ง8 9 10 11เนี่ยก็แสดงว่าอนาคตอันใกล้อาจจะต้องมีปัญหาเกิดขึ้นแน่เพราะเราถือว่าควบคุมเบาหวานไม่ได้
ค่ะ
ค่ะ
ที่เขาเรียกว่าค่าฮีโมโกลบิน A1C ใช่ไหมคะอาจารย์ที่
A1C ใช่ค่ะ
คนที่มีประสบการณ์เป็นโรคเบาหวานนะคะหลายๆคนเลยค่ะก่อนมาพบแพทย์เนี่ยจะรีบควบคุมอาหารใช่ไหมคะแล้วปรากฏว่าพอเจาะเลือดมาคุณหมอดันรู้ด้วยอะค่ะใช่
ค่ะ
ใช่
ไหมคะ
ใช่ค่ะ
นี่คุณวรเศรษฐ์นี่ประสบการณ์ตรงใช่ไหมคะปรากฏว่าคุณหมอรู้ว่านี่คุณยังคุมไม่ดีเพิ่งเนี่ยรับประทานมาหยกๆเลยใช่ไหม
ใช่ใช่ ใช่
เพราะว่าบางคนก็เก่งนะคะ
ค่ะ
สักวันสองวันก่อนวันนัดเนี่ยเขาก็จะคุมอาหารอย่างดีออกไปเดินน้ำตาลก็จะลดนะคะแต่ค่าเฉลี่ยที่สะสมอยู่ในเม็ดเลือดแดงอะค่ะมันไม่ออกมามันก็จะฟ้องแพทย์นะคะว่าเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
ช่วงสมมุติว่า3 เดือนเจาะครั้งเนี่ยช่วง2 เดือนที่แล้วไม่ได้ทำอะไรให้ดี
ค่ะ
ก็เลยน้ำตาลค่าเฉลี่ยมันก็ขึ้นค่ะ
อ๋อนะคะ หายข้องใจแล้วใช่ไหมคะคุณผู้ชมว่าคุณหมอเขารู้ได้ยังไงนะคะเพราะฉะนั้นค่ะควรที่จะควบคุมน้ำตาลเป็นประจำและสม่ำเสมอดีกว่านะคะ
ค่ะ เพราะเม็ดเลือดแดงเราเนี่ยนะคะอายุ120วัน
ค่ะ
ถ้ามันเก็บน้ำตาลไว้แล้วตัวมันยังไม่ตายไปเนี่ยมันก็จะบอกเราอะค่ะ
อ๋อเหรอคะ
ค่ะ อันนี้เป็นประโยชน์ของเม็ดเลือดแดงของเราค่ะ
ค่ะเพราะฉะนั้นนะคะต้องคุมอย่างน้อย3เดือนก่อนเจาะเลือดนะคะถึงจะหลอกคุณหมอได้ใช่ไหมคะ
ก็คือก็นัดทุก3 เดือนเพราะฉะนั้นก็คุมไปเรื่อยๆนะอันนี้ก็คือจะคุมเบาหวานได้
ค่ะ อ๋อนะคะ
ค่ะ
ดีที่สุดค่ะเพื่อตัวคุณเองนะคะแล้วมาถามอาจารย์บ้างค่ะหลายๆคนสงสัยค่ะว่าเอ๊ะเบาหวานนี่มีกี่ชนิดเหรอคะเพราะว่าบางคนเป็นตั้งแต่อายุเด็กๆก็มีอายุน้อยๆก็มีบางคนเป็นตอนสูงอายุอะค่ะ
ค่ะก็ทางการแพทย์เราแบ่งเป็นกลุ่มใหญ่ๆเรียกว่า4ชนิดนะคะ
ค่ะ
ชนิดแรกเนี่ยเราเรียกว่าชนิดที่1 อันนี้เป็นกับเด็กเป็นส่วนใหญ่เด็กหรือวัยรุ่นนะคะพวกนี้ก็เกิดปัญหาในตัวเขาเอง
ค่ะ
ไปทำลายเซลล์ที่สร้างอินซูลินนะคะส่วนใหญ่ก็เป็นปฏิกิริยาภูมิต้านทานที่ผิดไปคือไปทำลายเซลล์ตัวเองเขาจะไม่มีอินซูลินเหลือที่จะควบคุมน้ำตาลนะคะเพราะฉะนั้นกลุ่มนี้ต้องฉีดยาตั้งแต่แรกเป็นจนเสียชีวิตคือตลอดชีวิต
ค่ะ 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 อ๋อแล้วอาการในเด็กจะเหมือนในผู้ใหญ่ไหมคะ
นะคะ เหมือนและรุนแรงกว่าค่ะ
ค่ะ
บางที 2-3 สัปดาห์นะคะถ้าเขาขาดมากๆเนี่ยจะมาด้วยภาวะเลือดเป็นกรด
ค่ะ
นะคะอันนี้ก็ถ้าไม่รักษาเสียชีวิตเลย
อ๋อ
ค่ะ อันนี้ชนิดที่ผู้ใหญ่เป็นกันหรือว่าคนส่วนใหญ่เป็นกันเนี่ยนะคะก็คือเราเรียกว่าชนิดที่2
ค่ะ
อันนี้ถ้าขาดอินซูลินก็ขาดไม่มาก
ค่ะ
นะคะคือมีไม่พอที่จะควบคุมหรือบางคนมีเยอะนะคะ แต่มันไม่ทำงาน เราเรียกว่าดื้ออินซูลิน
ค่ะ
นะคะคนที่ดื้ออินซูลินเห็นชัดที่สุดคือคนอ้วน
ค่ะ
คนอ้วนถ้าเป็นเบาหวานแล้วไปเจาะเนี่ยนะคะ ฮอร์โมนอินซูลินเขาไม่ต่ำมีเยอะด้วยแต่ว่าคุมน้ำตาลไม่ได้เพราะว่าร่างกายเนี่ยมี
ค่ะ ค่ะ
ปฏิกิริยาที่เราเรียกว่าดื้ออินซูลินอันนี้ก็เป็นกลุ่มที่
ค่ะ
ควบคุมอาหารก็ได้นะคะออกกำลังควบคุมอาหารก็อาจจะคุมน้ำตาลได้ถ้าน้ำหนักลดได้
ค่ะ
หรือว่าถ้ายังไม่ได้ก็ใช้ยาช่วยยากิน
ค่ะ
นะคะแต่ว่าถ้าปล่อยไปสักระยะหนึ่งเกิน15ปีไปแล้วบางคนแค่10ปีเท่านั้นนะคะ ยากินก็ไม่ได้ผลภาษาทั่วไปเราก็จะบอกว่าดื้อยาแล้วนะคะอันนี้ก็ต้องไปฉีดยาเหมือนกัน
ค่ะ
ค่ะ
แล้วอันนี้มีสองชนิดแล้ว
ส่วนกลุ่มที่3เนี่ยจะเป็นกลุ่มที่เรียกว่าเกิดจากโรคที่เรารู้เฉพาะเลยนะคะ
ค่ะ ค่ะ
มีเบาหวานบางประเภทที่เป็นพันธุกรรม เพราะฉะนั้นถ้าถ่ายทอดมาเนี่ยก็จะเป็น
ค่ะ
นะคะที่เรียกว่าเบาหวาน ชนิดถ่ายทอดทางพันธุกรรมนะคะอันนี้หลีกเลี่ยงไม่ได้เลยอีกกลุ่มหนึ่งก็เป็นโรคของต่อมไร้ท่อนะคะเช่นมีฮอร์โมน
ค่ะ ค่ะ
<coughs> โกรทฮอร์โมนมากพวกนี้ก็เป็นเบาหวานได้นะคะ
ค่ะ
หรือเป็นคุชชิ่งเป็นโรคของต่อมหมวกไต
ค่ะ
ซึ่งฮอร์โมนที่กล่าวถึง2ตัวเนี่ยค่ะเป็นฮอร์โมนที่ต้านฤทธิ์ของอินซูลินนะคะเพราะฉะนั้นถ้าเป็นมากขึ้น
ค่ะ
อินซูลินที่มีอยู่มันก็ไม่พอ ถ้าเรารักษาโรคเหล่านี้แล้ว
ค่ะ
ก็หายได้ นะคะอีกกลุ่มหนึ่งก็เป็นโรคของตับอ่อนอย่างที่บอกตอนต้นนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ถ้าดื่มเหล้ามากๆขี้เหล้าเมายาเยอะๆเนี่ยนะคะถ้าตับอ่อนอักเสบตับอ่อน
ค่ะ
คือไม่สามารถผลิตอินซูลินได้พอก็เป็นเบาหวาน
ค่ะ
หรือคนที่เกิดอุบัติเหตุต้องตัดตับอ่อนหรืออะไรเงี้ยนะคะหรือเป็นโรคอื่นๆของตับอ่อน
ค่ะ
ก็ทำให้เกิดโรคเบาหวานได้
นะคะ
การใช้ยาบางอย่าง
ค่ะ
เช่นยาที่เราเรียกว่าสเตียรอยด์ยาแก้แพ้
ค่ะ
ที่กดภูมิเนี่ยนะคะอันนี้ก็ทำให้เกิดโรคเบาหวานได้
อ๋อค่ะ ค่ะ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นแบบในกรณีของคุณวรเศรษฐ์ก็คือเป็นชนิดที่สองใช่ไหมคะที่พบกันเยอะพบกันมากที่สุด
ใช่ค่ะ อย่างคนไทยเนี่ยนะคะ100 คนที่เป็นเบาหวานเนี่ย95 คนเป็นชนิดที่ 2อีก4
ค่ะ
คนจะเป็นชนิดที่1แล้วก็อีก1
ค่ะ
คนจะเป็นชนิดอื่นๆอีกโรคที่เราพบบ่อยนะคะก็คือโรคเลือดทาลัสซีเมีย
อ๋อค่ะ ค่ะ
พวกนี้ก็จะมีเม็ดเลือดแดงแตกแล้วก็เหล็กก็จะไปเกาะ
ค่ะ
ที่ตับอ่อน
ค่ะ
ทำให้ตับอ่อนเสียนะคะค่ะ
อ๋อค่ะนะคะแล้วก็ตอนนี้มีคำถามจากทางบ้านนะคะอาจารย์ถามค่ะคำถามแรกจากคุณอัญชลีจังหวัดปทุมธานีนะคะถามว่ามีใครที่เป็นเบาหวานแล้วสามารถหายขาดได้ไหมคะ
ก็เหมือนเรียนไปช่วงต้นนะคะ
ค่ะ
คือถ้าเป็นจากอ้วนเนี่ยโอกาสหายขาดได้หรือเป็นจากโรคที่กล่าวถึงเมื่อกี้นะคะ
ค่ะ
เช่นเป็นคุชชิ่งเป็นโรคต่อมหมวกไตนะคะถ้าเราผ่าตัดแล้วเขาหายเบาหวานเขาก็จะหายไปได้นะคะแต่ถ้าเป็นเบาหวานชนิดที่มีพันธุกรรม
ค่ะ ค่ะ
คือเป็นเบาหวานชนิดที่2นี่ก็มีพันธุกรรมเป็นพื้นฐานนะคะพวกนี้ก็อาจจะกลับมาใหม่ในอนาคต
ค่ะ
ค่ะ
แล้วตามสถิติแล้วมีเยอะไหมคะอาจารย์คนที่แบบเป็นแล้วหายได้อะค่ะ
ก็ไม่มากอะค่ะ
ค่ะก็คือพบน้อย
นะคะเพราะว่า ค่ะ
ส่วนหนึ่งอาจจะเป็นเพราะว่าคนไทยเราอาจจะมาตรวจช้าด้วยหรือเปล่าคะ
มีส่วนหนึ่งเป็นอย่างนั้นค่ะค่ะ
นะคะอาจจะแบบว่าจริงๆแล้วเป็นมานานแล้วแต่ว่ารอให้เป็นเยอะๆแล้วค่อยมาตรวจมาพบก็เลย
ค่ะเพราะว่าถ้าเป็นอย่างที่คุยให้ฟังตอนต้นนะคะคือค่อยน้ำตาลค่อยๆขึ้นเนี่ยพวกนี้จะไม่มีอาการเพราะ 140นี่เป็นแล้วนะคะแต่เขาไม่มีอาการเขาก็ถ้าไม่เช็คเลือดก็ไม่ทราบนะคะ
ค่ะ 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 ค่ะ
ก็รอจน200กว่าซึ่งอาจจะคือเป็นมาแล้ว 5-6 ปีถึงจะรู้ว่าเนี่ยตัวเองเป็นเพราะน้ำตาลขึ้นไป200-300เนี่ยนะคะ
ค่ะ
ช่วงนั้นก็คือเสียโอกาสที่จะดูแลตัวเองไป
ค่ะนะคะแล้วก็มีคำถามจากทางบ้านนะคะคุณพิสมัยกรุงเทพมหานครนะคะถามว่าคนที่เป็นโรคเบาหวานโดยที่ไม่รู้ว่าตัวเองเป็นเบาหวานมีโอกาสเสียชีวิตได้หรือเปล่าคะ
ค่ะ คือขึ้นกับว่าเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นนะคะ
ค่ะ
ถ้าไม่รู้ตัวแล้วก็เกิดเหตุการณ์รุนแรงคือบางคนไม่สบายติดเชื้อ
ค่ะ
นะคะเบาหวานเนี่ยถ้าเราไม่ได้ควบคุมหรือว่าควบคุมไม่ได้ คือไม่รักษาหรือควบคุมไม่ได้เนี่ยอันนี้เชื้อโรคก็จะคือคล้ายๆออกฤทธิ์หรือว่ามีผลต่อสุขภาพคนนั้นเนี่ยเยอะเพราะช่วงนั้นร่างกายอ่อนแอใช่ไหมคะโรคที่เป็นไม่มากก็อาจจะเป็นมากได้
ค่ะ ค่ะ
นะคะอันนี้ก็อาจจะติดเชื้อแล้วก็เชื้อเข้ากระแสเลือด
ค่ะ
ก็เสียชีวิตได้จากกรณีพวกนั้นนะคะ
ค่ะ สรุปก็คือถ้าหากว่าไม่ทราบแล้วก็ไม่ได้ดูแลตัวเองไม่ได้คุมระดับน้ำตาลก็เสียชีวิตได้เลย
หมายความว่ามีเหตุการณ์รุนแรงเกิดขึ้นนะคะหรือบางคนที่มีภาวะเลือดเป็นกรดในผู้ใหญ่ก็เป็นได้นะคะแล้วก็ไม่ได้ไปพบแพทย์ให้เร็วพอเนี่ยบางทีภาวะเลือดเป็นกรดมากๆเนี่ยเราแก้ไขไม่ทัน
ถ้าหากว่ามีเหตุการณ์อ๋อค่ะ ค่ะ ค่ะ
นะคะก็เสียชีวิตได้
ค่ะก็แปลว่าคือคนที่เป็นโรคเบาหวานอาจจะเจ็บไข้ได้ป่วยหรือว่าติดเชื้อได้ง่ายกว่าคนทั่วไปใช่ไหมคะ
โดยรวมแล้วนะคะถ้าคุมไม่ได้นะคะแต่ถ้าเราควบคุมได้เนี่ยก็เหมือนคนธรรมดาคนหนึ่ง
ค่ะ อ๋อค่ะก็คือแม้จะเป็นแต่ว่าถ้าคุมได้ก็ยังสามารถใช้ชีวิตตามปกติได้นะคะ
นะคะ ค่ะ ค่ะ ถ้าดูเนี่ยคนที่เป็นเบาหวานคนที่เป็นโรคปอดคนที่อ้วนนะคะ
ค่ะ
เวลามีไข้หวัดใหญ่ระบาดเนี่ยเขาจะเป็นคนกลุ่มแรก ที่จะต้องออกไปฉีดวัคซีนนะคะอันนี้ก็คือร่างกายเขาเนี่ยถ้ามีวัคซีนเวลาเป็นโรคเนี่ยก็จะทุเลาอาการจะน้อยใช่ไหมคะ
ค่ะ อ๋อ ค่ะ ค่ะ
นั่นเป็นกลุ่มที่เรียกว่าเสี่ยง
กลุ่มเสี่ยง
เวลากระทรวงหรือว่าทางกระทรวงสาธารณสุขให้ยามานะคะ
ค่ะ ก็ได้ติดก่อนใครเพื่อนเลย
ก็จะเอากลุ่มเนี้ยใช่ค่ะเพราะว่าเราไม่อยากให้เขาไปเป็นโรคแล้วต้องมาเกิดการรุนแรงก็ต้องรักษากัน
ค่ะ ค่ะ
ยากขึ้นนะคะ
แล้วคุณวรเศรษฐ์ที่ผ่านมานี่มีช่วงที่แบบไม่สบายหรือว่าเกิดภาวะแทรกซ้อนอะไรเป็นบ่อยไหมคะ
ก็มีบ้างครับแต่ไม่บ่อย
ค่ะ ค่ะเป็นอะไรบ้างอะคะ
ก็เป็นพวกหวัดธรรมดาพวกนี้ครับ
ค่ะ
อาจจะบางครั้งอาจจะพักผ่อนไม่พอ เวลาอากาศเปลี่ยนแค่นั้นเองครับ
ค่ะ
อันนี้
นะคะ
ก็เหมือนคนทั่วไปนะคะปีหนึ่งก็อาจจะเป็นหวัดสักครั้งสองครั้งอันนี้ก็ถือว่าปกติของคนทั่วไป
ค่ะ ค่ะแปลว่าคุณวรเศรษฐ์ก็อาจจะควบคุมระดับน้ำตาลได้ดีด้วยก็ได้นะคะเลยทำให้อาการไม่รุนแรง
ครับ เพราะว่าก็มีเครื่องเช็คไว้ตลอด
อ๋อค่ะ
นะ
เขาเช็คยังไงคะคุณวรเศรษฐ์
ก็จะหมั่นเช็ค ก็ตอนเช้าก่อนทานอาหารครับ
ค่ะ
ก็จะมีเครื่องเช็คเนี่ยฮะ
อ๋อวันนี้พกมาด้วยนะคะพกติดตัวมาด้วยค่ะ
ครับพกมาด้วยครับ นี่ครับ
อ๋อค่ะ
มีเข็มแล้วก็หัวตรวจ
ค่ะ
ถ้าวันไหนทานอาหารมากวันรุ่งขึ้นก็จะเช็คถ้าสมมติว่าไปทานตามภัตตาคารก็จะเช็ครู้สึกว่าจะพุ่งปี๊ดเลย
ค่ะ เหรอคะ
ครับ
ก็คงรับประทานน่าจะรับประทานเยอะแล้วก็อาจจะมีน้ำเครื่องดื่มนะคะหรือว่าขน
ใช่ไหมฮะ
ค่ะ
มเนี่ยจะเป็นปัจจัยหลักเลยที่ทำให้น้ำตาลขึ้น
ค่ะแล้วเวลาเจาะเขาให้เจาะตรงไหนคะคุณวรเศรษฐ์
ค่ะ
ก็เจาะ นิ้วชี้ครับ
ค่ะที่ปลายนิ้วใช่ไหมคะอาจารย์
นะฮะปลายนิ้วครับนิ้วก็นิ้วนางฮะ
ค่ะ
ก็ใช้นิดเดียวครับ ก็แค่ปลายเข็มเล็กๆนะฮะ
ค่ะเจ็บไหมคะ
ไม่มันเหมือนมดกัดนะฮะ
อ๋อเหรอคะหรือว่าคุณวรเศรษฐ์เจาะจนชินแล้วหรือเปล่าคะ
ว่า ก็บางทีถ้าทานอาหารเยอะ
ค่ะ
วันรุ่งขึ้นก็จะเช็คดูว่าน้ำตาลไปเท่าไหร่
ค่ะ
ถ้าไปเยอะวันรุ่งขึ้น วันนั้นเราก็จะน้อยบางทีก็ อาจจะงดข้าวเย็นเลย เพื่อให้น้ำตาลมันลง
ค่ะ อ๋อถูกต้องไหมคะอาจารย์เทคนิควิธีนี้
แต่แนะนำว่าถ้ารับประทานเยอะนะคะให้เช็คมื้อนั้นเลยแล้วเราจะได้งดมื้อถัดไปคืออันนี้จะข้ามวันอันนี้คือไล่ตามมันนะคะมันก็อาจจะไล่ตามไม่ค่อยทันเพราะว่าสูงไปแล้ว1วันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
<laughs> ค่ะ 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 อ๋อนะคะอาจารย์คะแล้วแบบนี้คนที่เป็นเบาหวานจำเป็นไหมคะที่ต้องมีเครื่องอุปกรณ์การตรวจพกไว้แบบนี้ค่ะ
คือถ้ามีเนี่ยก็ดีนะคะเพราะว่าจะรู้ว่าตัวเองเนี่ยเป็นอย่างไรแล้วที่สำคัญก็คือ
ค่ะ
หลายคนเนี่ยค่ะเท่าที่เรามีการมีข้อมูลอยู่นะคะเช้าๆเนี่ยน้ำตาลจะดี110 120แต่รับประทานอาหารกลางวันมันก็ขึ้นไปนิดนึง รับประทานอาหารเช้าพอกลางวันก็ขึ้นไปนิดนึงรับประทานอาหารกลางวันก่อนอาหารเย็นก็ขึ้นไปนะคะพอรับประทานอาหารเย็นแล้วเนี่ยท้องเราจะไม่มีอาหารเข้าไปอีกจนถึงรุ่งเช้าใช่ไหมคะ
ค่ะ
น้ำตาลขึ้นไปสัก200ก่อนจะนอนเนี่ยเช้ามันก็ลงมาเหลือ100กว่าได้
อ๋อ
นะคะเพราะฉะนั้นถ้าเรารู้สึกว่าเช่นรับประทานอาหารมื้อกลางวันมาก
ค่ะ
เราเช็คสักหน่อยถ้าอันนั้นน่ะ200แล้วเราก็คุมมื้อเย็นเลยไม่ต้องไปรอคุมมื้อ
ค่ะ
วันรุ่งขึ้นนะคะคุมซะก่อนค่ะอันนี้ก็จะเป็นประโยชน์มากถ้าเรามีเครื่องนะคะ
อ๋อนะคะ ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
พูดถึงก็ต้องใช้อาศัยเทคนิคแพรวๆเหมือนกันนะคะอาจารย์
นะ
ใช่ค่ะตอนนี้คือถ้าสมมุติว่า เราควบคุมน้ำตาลได้ทั้ง อดอาหารแล้วก็หลังอาหารเนี่ยนะคะยังไง
ค่ะ
A1C ต้องดีแน่คือค่าเฉลี่ยนะคะ
อ๋อ ค่ะ แต่หมอแอว่าถ้าหากว่าคนที่กำลังเป็นเบาหวานอยู่แล้วก็เรารู้สึกเหมือนกับว่าเรากำลังเล่นเกมอยู่เหมือนกำลังแบบการดูแลสุขภาพตัวเองเหมือนกับเป็นการตรวจเช็คหมั่นเป็นประจำและสม่ำเสมอแบบนี้ก็จะทำให้เรารู้สึกดีขึ้นนะคะ
ใช่ค่ะแล้วในที่สุดเราก็จะรู้นะคะว่าตัวเราเนี่ยรับประทานได้แค่ไหน
ค่ะ
โดยเฉพาะอย่างยิ่งถ้ารับประทานแล้วเจาะเลือดดูว่าเลือดขึ้นแค่ไหนนะคะหลายคนก็เช่นเคยรับประทานทุเรียน1เม็ดรู้เลยว่าน้ำตาลขึ้นเกิน200เขาก็ลองลดเหลือเม็ดนึงเหลือครึ่งเม็ดนะคะถ้าครึ่งเม็ดยังขึ้นก็ลดลงมาอีกหรือบางคนก็บอกเลยหยุดกินไปเลย
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ก็มีนะคะ
นะคะแล้วก็มีอีกคำถามหนึ่งแล้วกันนะคะอาจารย์จากคุณสุธีกรุงเทพมหานครค่ะถามว่าถ้าเป็นเบาหวานแล้วเราใช้วิธีการออกกำลังกายควบคุมอาหารเนี่ยโดยที่ไม่ต้องรับประทานยามันทดแทนกันได้ไหมคะ
ในบางคนได้ค่ะอย่างที่ยกตัวอย่างให้ดูตอนต้นนะคะ
ค่ะ
ถ้าสมมุติว่าเป็นไม่มาก การที่เราควบคุมอาหารก็คือควบคุมไม่ให้น้ำตาลมันเข้าไปในตัวเราเร็วหรือมากเกินไปใช่ไหมคะการออกกำลังกายเนี่ยเป็นการเผาผลาญพลังงานนะคะเพราะฉะนั้นน้ำตาลเนี่ยจะถูกเอาไปใช้น้ำตาลในเลือดก็ลดลงได้นะคะเพราะฉะนั้น
ค่ะ
อันนี้ถึงเป็นเรียกว่าการปรับเปลี่ยนพฤติกรรมชีวิตคือต้องดูแลอาหารให้ถูกต้องแล้วก็ต้องออกกำลังกายนะคะ
ค่ะ นะคะคุณผู้ชมความจริงแล้วค่ะการเป็นโรคเบาหวานนะคะเราสามารถป้องกันได้ตั้งแต่ตอนไม่เป็นนะคะด้วยการดูแลสุขภาพเป็นประจำและสม่ำเสมอค่ะออกกำลังกายแล้วก็พยายามควบคุมน้ำหนักตัวเองนะคะไม่ให้มากจนเกินไปค่ะก็จะสามารถป้องกันได้ระดับหนึ่งนะคะนอกจากนี้ค่ะการตรวจสุขภาพเป็นประจำทุกปีนะคะก็สามารถทำให้เราทราบได้ก่อนแล้วก็รีบรักษาก่อนตั้งแต่เนิ่นๆนะคะแต่ยังไงก็ตามค่ะถ้าหากว่าเป็นเบาหวานก็สามารถใช้ชีวิตได้ตามปกติค่ะด้วยการดูแลสุขภาพตัวเองเป็นประจำและหมั่นพบแพทย์นะคะวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณนะคะศาสตราจารย์แพทย์หญิงวรรณีเป็นอย่างสูงนะคะที่ให้เกียรติมาให้ความรู้กับพวกเราค่ะเราก็ต้องขอขอบคุณคุณวรเศรษฐ์นะคะผู้มีประสบการณ์แล้วก็มาเล่าประสบการณ์ให้เราฟังค่ะขอบคุณนะคะ
ครับ
ค่ะและในวันนี้นะคะรายการชีวิตกับข่าวค่ะก็ขอขอบคุณทุกคำถามนะคะจากทางบ้านค่ะสำหรับสัปดาห์หน้านะคะหมอแอร์ยังอยู่เป็นเพื่อนคุณค่ะกับรายการชีวิตกับข่าวค่ะที่เราจะนำสาระเกี่ยวกับสุขภาพมาฝากคุณผู้ชมกันเป็นประจำทุกวันอาทิตย์เวลาดี 4 ทุ่มโดยประมาณค่ะสำหรับวันนี้หมอแอร์อาจารย์วรรณีและคุณวรเศรษฐ์ก็ต้องขอลาคุณผู้ชมไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ